ครั้งก่อนก็จะเป็น
ต่อเลยครับกับนิวเชฟครับ
ปูสีขาวหญ้าสีเขียวแต่ช่างเยี่ยวสีม่วงครับ สโลแกนที่เขามี
Track A ครับอู่ช่างแซงมา track B ครับอู่โชคทวี เป็นการ qualify run ที่ 2 ครับ 18431609 ครับ โอ้ย ใครว่าครับ 111 120 ครับ ช่างแซม 11 226 ครับ 206 201 ครับ
มาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็น
11 226 11 120 B
ด้านของ